เช่นเดียวกันกับคุณแยมนะคะที่ก็เล่าประสบการณ์ว่าคุณแยมเนี่ยท้องด้วยท้อง5 เดือนด้วยแล้วก็ไปกับครอบครัวเช่นเดียวกันนะคุณแยมก็เล่าประสบการณ์ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการหนีตายเนี่ยก็เกิดเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยพักอยู่ชั้น2ของบ้านแล้ว
อืม
บ้านพอมันเป็นไม้เนี่ยบันไดเนี่ยมันโดนไฟไหม้หมดเลย
ตอนนี้ก็ลงไม่ได้เลยสิ
ลงไม่ได้แต่ก็พยายามจะหาทางตะเกียกตะกายลงมาเนี่ยนะคะและเธอก็บอกว่าหลังจากที่ทุกอย่างไฟมันสงบแล้วเนี่ยเธอก็ถามว่าโรงแรมนี้จะจัดการยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นคุณแยมบอกว่าขนาดวันที่เกิดไฟไหม้นักท่องเที่ยวคนอื่นๆยังไม่รู้เลยเขาแค่มากันพื้นที่ส่วนของวิลล่าเอาไว้แล้วก็บอกว่าถนนชำรุดห้ามผ่านแล้วรู้เรื่องไฟไหม้เนี่ยกันแค่
อา อืม
2-3 วิลล่าที่ใกล้กันคือเธอก็บอกว่านี่ถ้าหากว่าถูกไฟไหม้และถูกคลอกอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าโรงแรมจะปิดข่าวนี้หรือเปล่า
โอ้โฮครับ
และพอเธอไปถาม manager ไปถาม GM เนี่ยนะคะไปถามฝ่ายบริหารของโรงแรมเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะให้คำตอบอะไรได้แต่คิดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร